สวัสดีครับ มื้อนี้มาเที่ยวครับผม พาเด็กน้อย บรรยากาศสระบัวยักษ์ ไหนเบิ่งใบบัวดู โอ้ ใหญ่มากเลย อันนี้ใบบัวนะครับนี่ อันนี้คือใบ อันนี้คือใบอ่อน เบิ่งใบโลดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อันนี้คือดอก แม่นแววเวบดอกก็ได้ เออ เอา แม่น หนาม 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 มีหนามด้วยครับนี่ ผักของแท้เด้อนี่เด้อ เออ อีหลีเด้อนี่ เห็นบ่ พี่ อู้ย โหดหลาย ใบบัวใหญ่ นู่น พุ้นดอกอยู่พุ้น ดอกอยู่พุ้น สวยงามมากครับ ไป เย็นสบาย ครับผม ใบบัวใหญ่ ใบบัวใหญ่ครับผม โอ้โห ใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย ปานกระด้งใหญ่ <coughs> แต่ว่าหนามแข็งเด้อครับเด้อ หนามแข็ง ทดลองเบิ่งแล้วครับ หนามแข็ง ปักเจ็บ สุดยอด แปลกครับผม บ่เคยเห็นครับผม ดอกก็ใหญ่เด้ครับ ดอกก็ใหญ่ใหญ่ ดอกมัน ดอกก็ใหญ่ ดอกก็ใหญ่เหมือนกัน เกิดอยู่ข้างใต้ พยายามดันขึ้นมาพี่ ดันขึ้นมาบ่ได้ สอดขึ้นมาบ่ได้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดไปสำหรับเอาไว้เดิน สำหรับเอาไว้เดิน เดินได้เหยียบได้ อันนี้จะเป็นปูน
อันนี้ใหญ่สุด
ป๊าด อันนี้คือใหญ่แท้วะ โคตรใหญ่เลย ยืนเทียบดูลูก ยืนเทียบดู ปูนนะครับ ใหญ่กว่าคนนะครับ <laughs> เออ ระวังหนามเด้อ แบบนึบๆ เล่นมาแบบ โอ้ มีเรือขี่พร้อม ไปดูเรือ ไปดูเรือ สวยงามมากครับผม ธรรมชาติ สวยงามครับผม อยู่หนองคายครับ อยู่หนองคาย อันนี้จะเป็นดอกบัวดอกสวยงาม อันนี้ใบบัวใหญ่เนาะ
ห้ามเด็ด
ห้ามเด็ดนะครับ สวยงามมาก ดูกล้องหน่อย ไป โอ้ แข่งเรือพายเรือเหรอครับ <laughs> นี่พามาชมสระบัวครับผม สระบัว สระบัวใหญ่ ไป ดูกล้องหน่อย ปึ๊บ <laughs> ไป
เลือดปอบตัวนี้
เล็กๆ น้อยๆ ครับผม พาชมสระบัวใบบัวยักษ์ ขอบคุณครับ อันนี้ใบแท้
เขาห้ามจับนี่
ห้ามเด็ด
ห้ามจับ
สวยงามมากครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคายครับผม แวะมาชมมาเที่ยวได้นะครับ